พระอานนท์เป็นใครทำไมจึงได้มาเป็นพระอุปัฏฐาก พระอานนท์เป็นเจ้าชายแห่งสักยวงศ์โดยเป็นลูกผู้น้องของเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ 20 พรรษา พระอานนท์จึงตามออกบวช โดยได้รับฉันทามติจากหมู่สงฆ์ว่าควรทำหน้าที่เป็นพุทธอุปัฏฐาก ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระอานนท์ว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายถึง 5 ประการด้วยกันคือ เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีความเพียร และเป็นพุทธอุปัฏฐาก ในคืนที่พระองค์จะเข้าสู่ปรินิพพาน พระอานนท์ซึ่งยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์คงได้เพียงโสดาบันก็แอบไปยืนร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ ว่าแต่นี้ต่อไปจะไม่มีองค์พระศาสดาให้อุปัฏฐาก จะไม่มีใครคอยสอนสั่งอีกแล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสเรียกให้เข้ามาหา แล้วประทานพระโอวาทว่าดูก่อนอานนท์ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ในวันทำปฐมสังคายนา หลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานได้ 3 เดือน พระอานนท์ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันแรกแห่งการทำปฐมสังคายนา พระอานนท์เถระเจ้าดำรงสังขารอยู่ถึง 120 ปี จึงเข้าสู่ปรินิพพาน